ษตรบ้านๆวิถีใหม่สร้างรายได้ครับ เอาแบบบ้านๆนะครับมาเว้าสู่พี่น้องแฟนรายการทุกท่านได้ฟังกันมื้อนี้ มื้อนี้ครับผมหนุ่มโพไซ จะมาเว้าสู่พี่น้องฟัง เกี่ยวกับ ทัศนคติส่วนตัวและกะ กับเรื่องการทำการเกษตร เพื่อให้เกิดรายได้ เชื่อมโยงกับ ในเรื่องของโครงการคนละครึ่ง พลัส เนี่ย มันจะเป็นไปได้รูปแบบไหนครับพี่น้องครับ เพราะว่าโครงการคนละครึ่งเนี่ยนะครับ <coughs> เป็นโครงการที่ รัฐบาลเพิ่นนะครับซอยเฮาเนี่ยในการร่วมใจ ออกซอยพี่น้องเกษตรกร นะครับครึ่งหนึ่ง นี่นะครับ ซึ่ง เกษตร กับการสร้างรายได้เนี่ย โครงการคนละครึ่งนี่โครงการดีๆที่รัฐบาลเพิ่นซอยเนี่ย เพื่อช่วยเหลือพี่น้องบ้านเฮานี่ มันสามารถที่จะใช้ในรูปแบบโครงการเกษตรได้บ่ นะครับ โครงการคนละครึ่งนี่เป็นโครงการที่รัฐบาลนะครับเพิ่น ร่วม จ่ายค่า ค่าใช้จ่ายซอยพี่น้อง ประชาชน นะครับเพื่อหยังครับเพื่อให้เกิดการขับเคลื่อนทางด้านเศรษฐกิจ โดยพี่น้องประชาชนครับ ใช้ เงินผ่านแอปพลิเคชัน เป๋าตัง นะครับ ส่วนอีกครึ่งหนึ่งรัฐบาลเพิ่นซอยสมทบ ฟังเบิ่งแล้วครับพี่น้อง จริงๆแล้วฟังเบิ่งแล้วนี่ ซอยคนซื้อซอยเฮาซื้อแต่ว่าจริงๆเกษตรกรบ้านเฮานี่ ได้ประโยชน์โดยตรงประมาณใดครับ ได้จังไดครับ เพราะว่า <coughs> พี่น้องบ้านเฮา ออกมาจับจ่ายใช้สอยหลายขึ้นกว่าเก่า พอหลายขึ้นกว่าเก่าที่นี่เกิดเศรษฐกิจหมุนเวียนในชุมชนครับ อ่าร้านค้าในชุมชน โดยเฉพาะร้านผัก แม่นบ่ครับผลไม้ ขายไก่ขายไข่ไก่เนื้องัว หมูเห็ดเป็ดไก่ปูปลาหน้า หน้าร้าน หนุ่มพอใช้มีโอกาสไปส่งกาแฟเนี่ย โอ้โห จากร้านขาย ผักผลไม้ครับพี่น้อง กลายเป็นสถานที่ที่ มีพี่น้องประชาชนให้ความสนใจ กับร้านนี้แห้งเพราะว่ายังร้านนี้ครับ เพิ่นขายผักผลไม้สดเกษตรอินทรีย์ที่ปลอดภัย มาหม่องนี้ซื้อผักมูลค่า สองร้อย สองร้อยบาท จ่ายแค่ร้อยหนึ่ง นี่ครับ ผมหนุ่มพอใส่ว่ามันเป็นมันเป็นโอกาสดีแล้วครับพี่น้อง โอกาสดีจังไหนเพราะว่า ร้านค้าเพิ่นเข้าโครงการคนละครึ่ง เฮาไปจับจ่ายใช้สอย ก็ถือว่าเฮาได้มีโอกาสที่จะเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง ในรูปแบบของการทำการเกษตรที่ เอ่อ เฮาไปใช้ประโยชน์แล้วเฮาได้รับประโยชน์แล้วก็เข้าร่วมโครงการกับรัฐบาลได้ลงตัว นะครับ สินค้าการเกษตรทุกอย่าง มันก็ช่วยการระบายสินค้าให้กับพี่น้องบ้านเฮานำ นะครับเนื้องัวเนี่ยเนื้อหมูเนื้อปลา นะครับมันก็ขายง่ายขายได้เร็วทุนบ่แซ่โดน นี่ครับเงินก็บ่ไหลออกนอกพื้นที่ปานใด นะครับแล้วก็กลับมาอยู่ในพื้นที่อยู่ในชุมชนบ้านเฮา นะครับ ที่นี่ เกษตรกรยุคใหม่นี่นะครับ ต้องเข้าใจคำว่าการตลาดครับ เข้าใจจังได ก็คือว่า ดิจิตอลครึ่งหนึ่ง มื้อนี้โลกเปลี่ยนไปแล้วครับพี่น้อง โลกเปลี่ยนไปแล้ว เกษตรกรรุ่นใหม่นี่บ่ได้แค่ปลูกครับ แต่ต้องขายให้เป็นนำและก็ใช้เทคโนโลยี ให้เป็น คนละครึ่งครับ คนละครึ่งนี่คือจุดเริ่มต้น ของการเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจดิจิตอลพี่น้องสังเกตโลดครับว่า เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการนี่นะครับบ่ว่าสิเปิดร้านน้อยๆข้างทาง หรือว่า แผงร้านค้าในตลาด เดี๋ยวนี้ครับ มีการใส่แอปพลิเคชันทั้งนั้นโอนเงินธนาคารแอปเป๋าตอกเป๋าตังครับพี่น้อง เงินสดแทบบ่ค่อยได้ใส่ นะครับนี่แหละครับคือเป็นพื้นฐานสำคัญของคำว่าเกษตรยุคใหม่ครับพี่น้อง เกษตรยุคใหม่ เปลี่ยนไปได้ครับพี่น้องครับ ค่าไถนาค่าเกี่ยวข้าวโอนแอปเบิดเดี๋ยวนี้ครับ โอนแอปเบิด ถ้าเป็นเป๋าตังกับเขาโครงการคนละครึ่ง นะครับ ที่นี่เขาเรื่องนะครับ ยามเฮาขายสินค้าภาคการเกษตร ผักปลอดสารพิษกล้วยหอมขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดไข่เป็ดไข่ไก่ ผ่านระบบที่มีมาตรฐาน มันก็มีหลักประกันในการใส่ใจการโปร่งใสครับโอนเวลาเท่านั้นเท่านี้อยู่ในแอปบอกเบิดครับพี่น้อง มันง่ายหนุ่มโพไซว่ามันง่ายมันเป็นหลักฐานสำคัญ วันเวลาสถานที่ในการโอนจ่ายเท่านั้นเท่านี้ นะครับบอกเบิดครับ เป็นระบบการจ่ายที่โปร่งใส ลูกค้าก็มั่นใจครับ มั่นใจกว่าเงินสดด้วยซ้ำไปอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ คนซื้อก็ได้ประโยชน์ครับพี่น้อง คนซื้อได้ประโยชน์คนขายก็มีรายได้ เกิดเศรษฐกิจหมุนเวียนเกื้อกูลกันในหันครับพี่น้องนี่ สิ่งสำคัญคือหยังครับพี่น้อง การหมุนเวียนของเงินในชุมชน พอคนเฮามีเงินใช้ เขาก็ซื้อของในร้านแม่นบ่ครับ ร้านค้าเองก็ได้ ผลผลิตภาคการเกษตรกรในพื้นที่ เกษตรกรบ้านเฮาก็มีรายได้นะครับ อ้าวต่อครับพี่น้อง เมื่อเกษตรกรมีรายได้ แล้วกลับมาซื้อของในชุมชนอีกต่อไปมันก็กลายเป็น วงจรของคำว่า เศรษฐกิจเกื้อกูลในชุมชนขึ้นมานะครับ และก็เป็นวงจรเศรษฐกิจที่ยั่งยืน บ่ต้องรอความช่วยเหลือจากวงจรภายนอก บ่ต้องมีพ่อค้าคนกลาง เดี๋ยวนี้มันง่ายครับพี่น้องคือหนุ่มโพไซ ไลฟ์สดนะครับอยู่ในขณะนี้แหละนะครับก็คือ มันจะเห็นในเรื่องราวของความเปลี่ยนแปลงทางด้าน ข้อมูลข่าวสารที่อยู่ในรูปแบบของใครก็เป็นสื่อได้ นี่ครับ นี่ครับ เห็นกันจะๆเลย เห็นกันแบบนี้ นะครับ กลายเป็นวงจรเศรษฐกิจในชุมชนแบบยั่งยืนหลายพื้นที่ในอุบลราชธานีอำนาจเจริญ นะครับหรือว่าแม่เม็ดตำบลบ้านเฮาเนี่ยใกล้ๆบ้านพี่น้องสังเกตหรอครับว่า ร้านค้าน้อยๆนี่ กลายเป็นจุดกระจายสินค้าภาคการเกษตรแล้ว นะครับ เฮ็ดขายอจอแจะก็ได้ขายครับพี่น้องเดี๋ยวนี้ ผักอีตูผมหนุ่มพ่อไทยมีโอกาสไปซื้อ ผักเกษตรอินทรีย์หมู่บ้าน แห่งหนึ่งครับในปทุมราชนี่แหละครับพี่น้อง ไปซื้อ เอ่อวัตถุดิบที่เป็นเนื้อหมูเนื้อไก่ มันในเครื่องเทศเพิ่นก็ใส่ใส่ถุงต่างหากนะครับพี่น้องเพิ่นเอาเข้าตู้เย็นเนี่ยเพิ่นสิบ่เอาบ่เอาเข้าตู้เย็นเลยเพิ่นจะเอาใส่ถุง ห่อละสามบาทสี่บาทห้าบาทห้าบาทสิบบาทผักอีตู สาม สี่กิ่งห้ากิ่งใส่ในหั่น ใส่ในถุงนะครับพี่น้องเอายางหัดเข้าตู้เย็นบ่แม่นช่องฟรีซนะครับ เอาเข้าช่องพักผลไม้อุณหภูมิพอดี สดอยู่ตลอดครับ สดอยู่ตลอดเพราะว่าหยังครับ เอ่อ ผักอีตูหรือว่าผักนั่นเพิ่นสิอยู่ในถุงพลาสติกเอาเข้าตู้เย็น ความเย็นนี่ก็บ่เฮ็ดให้ผักเฮาลวก บ่เฮ็ดผักให้ผักเฮานั้น มีความแบบว่า ใบฉ่ำได้ เออ มันเป็น วิถีใหม่ที่ พี่น้องบ้านเฮาที่จะเข้าถึงการตลาดในรูปแบบของรูปแบบใหม่ของการทำการเกษตรที่แบบ ทันสมัยหลายกว่าเก่าครับพี่น้อง นะครับ เฮ็ดให้ผักสดอยู่เสมอเข้าตู้เย็นไว้ เออมันก็ พี่น้องก็ซื้อง่าย ซื้อผักบ่ได้ซื้อเป็นกำเลยครับพี่น้อง ซื้อเป็นพ่อใส่เป็นเป็นห่วงของการทำการอาหารเช้าแลงเที่ยง เท่านั้น ตามเวลาที่เราต้องการครับพี่น้อง ห้าบาทผักอีตูห้าบาทสิบบาท เครื่องเทศเครื่องแกงเพิ่นจัดเป็นชุดเป็นชุดเป็นเซตไว้เข้าตู้เย็นไว้ ได้วัตถุดิบหมูเห็ดเป็ดไก่เฮาก็ได้เครื่องเทศไปนำ เออโปรโมชั่นนี่ก็ดีครับพี่น้องบัดนี้อีกร้านข้างเคียงกันเพิ่นสิขายรูปแบบเดิม ปรากฏว่าตอนนี้ เลิกขายแล้วครับพี่น้อง ปรากฏว่ามารวมอยู่ร้านนี้เบิด มาหม่องนี้ครบจบทีเดียวครับขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดเครื่องเทศพร้อมกับวัตถุดิบหมูเห็ดเป็ดไก่ นี่ เครื่องใช้อุปโภคบริโภคที่ครบ เขามานี่ให้มีหลากหลายในร้านเลย ผมหนุ่มโพธิ์ไทรว่ามัน เออเฮารองรับลูกค้าได้ เฮามีบ่หลายแต่ว่าเฮามีหลายอย่าง การทำการตลาดแบบนี้ น่าสนใจครับพี่น้อง น่าสนใจแฮงลองเฮ็ดเบิ่งครับให้มีหลายหลายหลายอย่าง ถ้าเฮาเฮ็ดแบบนี้ขายในชุมชนนี่ มีทุกอย่างที่ให้ลูกค้าต้องการเนี่ยถึงแม้ว่าจะบ่หลายให้มี ให้มันมีหลากหลายชนิดเนี่ย นี่คือเสน่ห์ของร้านค้าครับพี่น้องเสน่ห์ของร้านค้า เกษตรกรตลาดมีรองรับมีตลาดรองรับ ผลผลิตก็บ่ล้นตลาดบ่เสียหายสิ่งสำคัญคือ คนในชุมชนพี่น้องบ้านเฮาครับได้มีโอกาสพึ่งพาเจ้าของได้ นะครับหนุ่มโพธิ์ไทรว่า ถ้าเหตุการณ์ตลาดในชุมชนแบบนี้ก็ น่าสนใจครับ หนุ่มโพธิ์ไทรได้มีโอกาสไปเยี่ยมคุณลุงคำปัน เกษตรกรผู้เพิ่นปลูกผักอินทรีย์ ตำบลไก่หนุ่มโพธิ์ไทรอยู่ในอำนาจเจริญนี่แหละครับพี่น้อง ลูกค้าในตลาดนี่ เออซื้อหลายขึ้นครับเพราะรู้สึกว่ามันคุ้ม ได้ผักปลอดภัย ได้ราคาครึ่งต่อครึ่งที่ทางรัฐเพิ่นออกซอย นี่แหละครับได้ รายได้ที่หมุนเวียนในชุมชนอย่างแท้จริง นะครับลุงคำปันนี่ก็บ่ต้อง ไปเลาะไกลบ่ต้องไปเลาะหาขายอย่างมากมาย นะครับ แล้วก็ยังทำการเกษตรในรูปแบบนี้เอาไปมาได้จ้างคนงานเพิ่มขึ้นดูแล ให้บริการลูกค้ายิ้มแย้มแจ่มใสพร้อมใจให้บริการ สร้างความแตกต่างในสินค้าเน้นคุณภาพครับพี่น้องการทำการเกษตรถ้าเราจะเฮ็ดร้าน ขายวัตถุดิบเกี่ยวกับอาหาร เน้นคุณภาพ ปลอดสารทุกอย่างปลอดภัย เพราะคนละครึ่งครับทำให้คนกล้าซื้อของดีกว่าของถูกอยู่แล้วครับพี่น้อง เรียนรู้การตลาดออนไลน์ไปนำ ใส่โทรศัพท์มือถือ นะครับถ่ายรูปสินค้านะครับพี่น้อง ใส่โทรศัพท์มือถือถ่ายรูปสินค้าลงเพจ ขายของออนไลน์เพื่อหยังครับเพื่อขยายฐานลูกค้า จากตลาดจริงสู่ออนไลน์ ครับ ทำวิสาหกิจชุมชนสหกรณ์เล็กๆเพื่อร่วม กำลังการผลิตให้ทันต่อความต้องการ กับร้านค้าคนละครึ่งโดยตรง ผมอยากฝากพี่น้องบ้านเฮาว่า เกษตรครับ ถ้าเฮ็ดถูกวิธีบ่มีวันจนครับพี่น้อง แต่คืออาชีพที่มั่นคง ถ้าเกิดว่าเฮาปรับตัวได้ เข้ากับยุคดิจิตอลครับ โครงการคนละครึ่ง อาจเป็นเพียงนโยบายของหนึ่งของรัฐบาล แต่สำหรับพี่น้องบ้านเฮาครับมันคือจุดเริ่มต้น ของจุดเปลี่ยนชีวิตครับ สามารถใช้โอกาสนี้นะครับพี่น้องครับ ต่อยอดสู่การขายออนไลน์ ต่อยอดไปทำการตลาด สู่การเกษตรที่ปลอดภัย และก็สร้างรายได้อย่างยั่งยืนให้กับชุมชนนะครับ เพราะการเกษตรครับคือรากแก้วของประเทศ และคนละครึ่งครับ คือแรงส่งให้รากแก้วนั้นเติบโตอย่างมั่นคง ขอให้พี่น้องบ้านเฮาทุกคนครับ มีรายได้ดีเพิ่มขึ้นหลายๆจากการทำการเกษตรได้พี่น้องเด้อครับ มีความสุขกับการทำการเกษตรในยุคใหม่แบบนี้ และอย่าลืมครับ เกษตรดีมีวินัย ใช้เทคโนโลยีและรู้จักโอกาส เราก็จะอยู่รอดด้วยความภาคภูมิใจ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ